บ้านเดี่ยว สอง ชั้นสไตล์อังกฤษที่สวยมาก Verzo วงแหวนลำลูกกาครับ หลังนี้กว้างพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มุมโซนนั่งเล่นชมทีวี เชื่อมมายังมุมโต๊ะทานข้าว dining สี่ที่นั่ง รวมถึงห้องนี้ทางโครงการทำเป็นตัวอย่างของห้องนอนที่ สี่ ไว้ครับ ส่วนนี้คือห้องครัวที่กว้าง มาพร้อมเคาน์เตอร์ครัว สอง ฝั่ง และปรับเปลี่ยนพื้นที่ด้านหลัง เป็นลานซักล้าง มุมซักผ้าก็ได้ ที่ชอบมากคือหลังบ้านพื้นที่กว้างแบบนี้ปลูกสวนเขียวได้ร่มรื่นเลยครับ จอดรถในร่มได้ สอง คันครับ และด้านล่างมีหนึ่งห้องน้ำขนาดใหญ่มาพร้อมสุขภัณฑ์แล้วนะ ขึ้นไปชั้น สอง มีช่องแสงธรรมชาติที่ตรงบันได ชั้นสองเนี่ยเพดานสูงถึง สองจุดเจ็ด เมตร ที่ผมชอบมากคือมุม Family Area ตรงนี้ครับ ส่วนใครอยากมีห้องทำงานส่วนตัวก็ปรับเปลี่ยนห้องนอนที่ หนึ่ง เป็นห้องทำงานแบบนี้ได้นะครับ ส่วนห้องนอนที่ สอง ใหญ่ไม่แพ้กันทำเป็นห้องนอนของเด็กๆ มีทั้งมุมเตียง มุมของเล่น ห้องน้ำตรงกลางพร้อมสุขภัณฑ์ใช้ร่วมกันและ master bedroom ของเรา เน้นขนาดใหญ่พื้นที่กว้างมากเลยครับ เห็นไหมว่ามุมวางเตียง king size พื้นที่ข้างเตียงยังมีอีกเยอะเลย ตรงนี้เป็นมุม walk-in closet ที่อยู่ติดกันกับห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์เป็นห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ฟังก์ชันตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวแถมโครงการยังตกแต่งด้วยสไตล์อังกฤษน่าอยู่ร่มรื่น สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บริการความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Verzo วงแหวนลำลูกกาครับ